รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตาเข้มแข็ง
ขอบคุณน้องๆทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับ ทุกเช้าวันอังคาร หกโมงเช้าเป็นต้นไปทางช่อง สิบเอ็ด เราจะมาพบกันแบบนี้พร้อมกับเรื่องราวสาระอันเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกสหกรณ์และคนไทยทั้งประเทศครับ ที่เห็นอยู่โดยรอบผมนี่นะครับก็คือน้องๆโรงเรียนวัดราษฎร์รังสรรค์ในจังหวัดสมุทรสาครครับ ที่นี่นะครับเขามีการปลูกฝังเรื่องของวิชาสหกรณ์ให้กับเด็กๆด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของนิสัยเรื่องของการรักการอดออม เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง และที่สำคัญนะครับยังมีการบรรจุวิชาสหกรณ์เข้าไปไว้เป็นหนึ่งในหลักสูตรของทางโรงเรียนอีกด้วยนะครับ ซึ่งวิชาสหกรณ์นั้นจะมีเนื้อหาสาระน่าสนใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาติดตามรับชมพร้อมกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้มาฟังเพลงสหกรณ์อีกรอบหนึ่งก่อนครับ อ้าวหนึ่ง สอง สาม
โดยบริบทของโรงเรียนวัดรังสรรค์นะครับนักเรียนที่อยู่กับเราเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีผู้ปกครองเนี่ยมีอาชีพรับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรมเพราะสมุทรสาครเนี่ยมีโรงงานอุตสาหกรรมทั้งนั้นนะครับ ฉะนั้นผู้ปกครองที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยจะทำงานสามกะกะละแปดชั่วโมง เพราะฉะนั้นผู้ปกครองบางท่านเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะอยู่กับเด็กเลย ฉะนั้นเวลาเด็กมาโรงเรียนเนี่ยผู้ปกครองกลับมาก็จะวางเงินให้นักเรียน นักเรียนก็จะนำเงินตรงนั้นมาโรงเรียนทีนี้เด็กส่วนหนึ่งจะจะไม่มีวินัยในการใช้เงินไม่รู้จักออมบางทีระหว่างทางที่มาโรงเรียนก็ซื้อของเล่น ซื้ออาหารที่ไม่มีประโยชน์ นะครับฉะนั้นจุดตรงนี้เลยทำให้คณะครูเรามองว่าเอ๊ะโรงเรียนเนี่ยน่าจะมีโครงการหรือจัดกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะรณรงค์ให้เด็กเนี่ยรู้จักใช้เงินแล้วก็เป็นการช่วยเหลือผู้ปกครองอีกส่วนหนึ่งบังเอิญช่วงนั้นผมได้ไปเป็นประธานกรรมการสหกรณ์ทรัพย์ครูพอดี เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเรามาจัดเปิดสหกรณ์ออมทรัพย์ในโรงเรียนขึ้นดีไหมก็ประชุมคณะครูเสร็จแล้วทุกคนเห็นด้วยเราจึงได้มาจัดเป็นกิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์นักเรียนขึ้นนะครับโดยให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยมาเป็นพี่เลี้ยง ในเรื่องเอ่อมาช่วยเหลือให้ความรู้ในเรื่องการออมในเรื่องการจัดทำบัญชีรับจ่ายเรื่องดอกเบี้ยเรื่องสมุดคู่ฝาก นะครับพอเราทำโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ย เด็กของเราเนี่ยจากการเราให้ความรู้ก็ดีจากสหกรณ์จังหวัดสหกรณ์ทรัพย์ครูมาช่วยเราแล้วเชิญวิทยากรข้างนอกมาอบรมเนี่ย เด็กเนี่ยจะมีวินัยทางการเงินมากขึ้น
พี่ป๊อปคะคุณครูอุศนีให้พาไปหาที่ห้องเรียนค่ะ
อ่า ที่ไหนอะคะ
งั้นตามหนูมาเลยค่ะ
ไปเลยจ้ะ โอ้นี่เราขึ้นมากี่ชั้นครับ สี่ชั้นใช่ไหมเออครูอยู่ห้องไหนคะ อ๋อเดี๋ยวพาไปหน่อยสิตรงไหนคะห้องนี้ใช่ไหมอ่า ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับสวัสดีครับคุณครูครับสวัสดีครับคุณครูครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ ครับขออนุญาตขัดจังหวะในระหว่างการเรียนเล็กน้อยนะครับคือคุณครูอุศนีใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณครูแนะนำตัวเองนิดหน่อยครับ
เอ่ออุศนีจำเมืองนะคะ อันนี้เป็นคุณครูอภิชาเพชรน้อยค่ะ
ครับ อ๋อซึ่งตอนนี้คุณครูพิชาก็กำลังสอนน้องๆอยู่เลยนะครับงั้นขออนุญาตดึงตูนครูอุศนีมาคุยเล็กน้อยนะฮะแล้วเดี๋ยวให้คุณครูเนี่ยสอนต่อนะครับในระหว่างที่เราคุยกันนะครับขออนุญาตนะครับทีนี้คืออยากจะถามคุณครูนะฮะว่าเรื่องของวิชาหลักสูตรนะฮะวิชาสหกรณ์เนี่ยถือว่ามีความสำคัญมาก
ค่ะ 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 อืม
แน่นอนที่สุดว่าที่โรงเรียนวัดราษฎร์รังสรรค์เนี่ยก็บรรจุเอาไว้นะฮะเป็นวิชาหนึ่ง
อืม
สำหรับถ่ายทอดให้กับเด็กนักเรียนนะฮะที่นี่นะครับเริ่มการเรียนสำหรับวิชาสหกรณ์เนี่ยตั้งแต่ชั้นไหนยังไงครับอาจารย์
ค่ะ ตั้งแต่ชั้นอนุบาลค่ะ
จนถึง
ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม
เพราะฉะนั้นเราก็ปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆเลย
ค่ะ ใช
นะฮะเพื่อให้เขามีรากฐานที่ดีในวิชาเรื่องนี้
่ ค่ะ
นะฮะสิ่งที่เราส่งเสริมเขาในแต่ละชั้นปีเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ในเรื่องของปฐมวัยเนี่ยเราจะเริ่มที่การปลูกฝังเรื่องเจตคติก่อน
ครับ อืม
แล้วก็ให้รู้จักเรื่องว่าสหกรณ์ในโรงเรียนเราเนี่ยมีอะไรบ้างก่อนเอาใกล้ๆตัวก่อน
ครับ ฮะ
แต่พอไปขึ้นระดับประถมเนี่ยเขาจะเริ่มเรียนรู้ถึงประเภทของสหกรณ์วิธีการรายละเอียดอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้น แต่พอไปในระดับมัธยมศึกษาเนี่ยเราจะเริ่มให้เขาเนี่ยเอาหลักการเอาตรงนี้ไปปรับใช้ก็จะมีการผลิตมีการอะไรของเขาที่จะออกมาสู่ในชีวิตประจำวัน
อืม ครับอย่างชั้น
เอาไปใช้ได้
อย่างชั้นนี้คือชั้นมสาม
อันนี้เป็นมสามแล้วค่ะ
มสามเนี่ยเรียนอะไรบ้างครับในวิชานี้
ก็จะเรียนเรื่องของสหกรณ์หลักๆเลยเนี่ยเขาจะเรียนเรื่องของภูมิปัญญา
ครับ อืม
ตัวนี้เป็น บัญชีรับจ่ายส่วนตัว
ครับตอนนี้คือน้องๆกำลังเขียนบัญชีบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเองอยู่ครับ
กำลังทำอยู่เลย ใช่กำลังทำอยู่เลยก็อันนี้ทำทุกวันเลยค่ะ
ครับ ทุกวันเลยนะฮะ
ทำทุกวัน
เพื่ออะไร
เพื่อให้เขาได้รู้จักมีวินัยในการใช้เงิน
อืม
เพราะว่าเมื่อพอเขามีวินัยในการใช้เงินเขาก็จะรู้จักค่าของเงิน
ครับ
แล้วก็จะรู้จักการประหยัดการออม
เรียกว่าเป็นรากฐานของการเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ
ใช
ในระยะยาวเลย
่ใช่ใช่
นะฮะแน่นอนที่สุดนะครับว่าก็ต้องมีหน่วยงานมีบุคลากรเข้ามาช่วยส่งเสริมเรื่องของวิชาสหกรณ์ที่นี่ด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะคุณครู
ค่ะจะมีค่ะก็จะมีหน่วยงานจากของกรมส่งเสริมสหกรณ์จังหวัดเนี่ยเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงเรื่องของการทำบัญชีเรื่องของการออมให้กับเด็กๆนะคะก็จะมีให้อบรมให้ความรู้อะไรต่างๆจัดเป็นค่ายก็มีนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสมุทรสาคร
อืม
ตรงนี้เข้ามาดูแลเรื่องระบบการออมมาดูแลเรื่องของการฝากการถอนอะไรให้เราหมดเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เห็นครูสนีพูดว่ามีสหกรณ์พี่เลี้ยงตรงนี้เขามาช่วยในแง่มุมไหนยังไงบ้างครับ
เข้ามาช่วยทั้งเป็นวิทยากรให้ความรู้
ฮะ
อ่าแล้วก็เข้ามาช่วยทั้งติดตั้งในเรื่องของระบบถ้ามีปัญหาอะไรเขาก็จะมาช่วยเราได้ทุกอย่าง
ครับวันนี้เขามาทำงานไหมฮะ
ตอนนี้ ออกมาค่ะวันนี้เข้ามาช่วยเราอยู่เลย
ออกมาช่วยแหมพอเหมาะพอเจาะจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ครูสนีพาเราไปดูหน่อย
ค่ะ ค่ะ อ๋อได้ค่ะเชิญ
นะครับแต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณครูอภิชาแล้วก็ขอบคุณน้องๆก่อนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ๋อ อืม
ขอบคุณ น่ารักมากๆไปทางไหนครับครูครับเชิญครับครูครับ
ก็ เชิญด้านนี้เลยค่ะค่ะเชิญค่ะ
ตอนนี้คุณครูอุศนีก็พาเรามาอยู่ตรงจุดนี้นะครับก็คือสหกรณ์ออมทรัพย์โรงเรียนวัดราษฎร์รังสรรค์นะฮะ
ค่ะ
ครับที่นี่เป็นยังไงครับ
เป็นสหกรณ์ที่เด็กๆจะนำเงินที่เหลือจากการออมมาแล้วก็เอามาฝากที่ตรงห้องนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งระบบการออมทรัพย์ของเราเนี่ยเราได้ระบบมาจากของกรมส่งเสริมสหกรณ์แล้วก็ส่วนระบบในเรื่องของการรับฝากเงินเนี่ยเรานำมาจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสมุทรสาคร
อืม ครับ
ซึ่งการออมทรัพย์ตรงนี้เนี่ยเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนเราเลยเพราะโรงเรียนเราจะมีอัตลักษณ์ในเรื่องของการที่ว่าให้ทุกคนในโรงเรียน
อืม ครับ
มีนิสัยในเรื่องของการออม
เน้นเรื่องการออมเป็นหลัก
ใช่ค่ะใช่
นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่นี่ก็มีสหกรณ์พี่เลี้ยงอยู่ด้วย
มีค่ะอยู่ด้านใน
คอยแนะนำให้คำปรึกษาอยู่
ใช่
อยู่ด้านใน
ด้านในเลยค่ะ
งั้นงั้นขออนุญาตให้คุณครูสุนีพาไปชมหน่อย
อ่าเชิญเลยค่ะด้านในค่ะ
ครับเชิญครับครูครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในห้องสหกรณ์ออมทรัพย์ของโรงเรียนแล้วนะครับให้ครูสุนีช่วยแนะนำสหกรณ์พี่เลี้ยงที่อยู่ข้างๆหน่อยครับ
อ่าค่ะคนนี้ท่านนี้ก็คือท่านวิชิตวโรตมกุลนะคะเป็นเจ้าหน้าที่สหกรณ์จากออมทรัพย์ครูสมุทรสาครจำกัดค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณวิชิตครับถามเลยครับว่าสหกรณ์พี่เลี้ยงเนี่ยเข้ามาดูแลแล้วก็สนับสนุนงานสหกรณ์ภายในโรงเรียนวัดราษฎร์รังสรรค์ยังไงบ้างครับ
ก็ผมก็มาช่วยในการวางระบบคอมพิวเตอร์
ครับ
แล้วก็มาช่วยในการจัดการบัญชี
ฮะ
การรับฝากเงินถอนเงิน
ครับ
แล้วก็การคิดอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก
โอ
แก่ค้รูและนักเรียน
ครับ
ครับ
คือเรียกว่าเรามีการ เอ่อใช้รูปแบบของสหกรณ์จริงๆเข้ามาใช้ภายในโรงเรียนทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่ครับ
เพื่อให้เด็กเนี่ยมีโอกาสได้เรียนรู้ก่อน
ใช่ครับ
ตั้งแต่ยังเรียนอยู่ตรงนี้คิดว่ามันจะเป็นข้อดีและเกิดประโยชน์กับเด็กยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็ช่วยให้เด็กรู้จักการออม
อืม
รู้จักการใช้จ่ายที่ถูกต้อง
ครับสิ่งที่เราถ่ายทอดให้กับเด็กเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างฮะที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์ออมทรัพย์ครับ
การใช้ระบบงานโปรแกรมของสหกรณ์
ครับ
ครับ
นะฮะ
ในเรื่องของการจัดทำทะเบียนสมาชิกว่าเด็กนักเรียนจะต้องลงทะเบียนสมาชิกยังไง
ครับ
ฝากถอนยังไง
ครับ
แล้วก็เมื่อฝากถอนแล้วนำเงินไปทำอะไรต่อ
อืม
นะครับทีนี้เงินที่ได้มาเนี่ย
ครับ
จะต้องเอาไปส่งให้กับใคร
ครับ
ซึ่งมันเป็นเป็นในรูปแบบของโครงสร้างคณะกรรมการ
ครับ
ครับ
คือให้เห็นกระบวนการตั้งแต่แรก
ใช่ครับ
จนกระทั่งสุดท้ายเลยว่าเงินเข้ามายังไงและจะถูกไปบริหารจัดการยังไงบ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แสดงว่าสิ่งต่างๆที่เด็กได้เรียนรู้ไปก็สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงๆบริหารการจัดการเรื่องของค่าใช้จ่ายตั้งแต่เด็กๆจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่มีฐานะมั่นคงในระยะยาวนะฮะแล้วก็ไปบอกคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณสหกรณ์พี่เลี้ยงคุณพิชิตมากครับขอบคุณมากครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ครับผมครับ
เอาละครับกลับมาทางที่ครูสนีอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่นี่ที่โรงเรียนนี้ก็ยังมีสหกรณ์อื่นๆอีกก็คือสหกรณ์ร้านค้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ สหกรณ์ร้านค้าของเรียนเรานี่จะมีสองส่วนนะคะ
ครับ
จะเป็นส่วนที่ขายของให้เด็กๆเขารับประทานกันส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนที่เป็นสิ่งของเครื่องใช้
อืม แล้วเด็กเขาบริหารจัดการกันเองป่ะฮะ
บริหารจัดการกันเองเลยค่ะมีคณะกรรมการของสหกรณ์เขาดูแลค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากงั้นช่วยพาผมไปคุยไปชมหน่อยนะฮะ
ค่ะ อ่าเชิญค่ะ
ไปทางไหนครับครูครับทางนี้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ
ด้านนี้เลยค่ะใช่เชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญเชิญ
อ๋อนี่คือสหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียนวัดราษฎร์รังสรรค์
ค่ะเป็นสหกรณ์ร้านค้าของเราค่ะ
นะฮะ ครับอ๋อมากันพอดีที่เมื่อกี้เห็นยืนจัดข้าวจัดของอยู่นี่คือ
อันนี้ ฝ่ายบริหารของสหกรณ์โรงเรียนค่ะ
คณะกรรมการสหกรณ์นั่นเองนะฮะสวัสดีครับน้องๆทั้งสามคนสวัสดีครับนะฮะอ่ะแนะนำตัวเองทีละคนก่อนจากซ้ายมือผมเลยคนแรก
ใช่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพจงพรวงพนากิจ เป็นประธานกรรมการสหกรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนุกาช่อมาลี เป็นผู้จัดการสหกรณ์ร้านค้าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแสงสุรีเพชรยอดค่ะ เป็นสมาชิกสหกรณ์ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มต้นกันที่ตัวประธานสหกรณ์กันก่อนน้องประจนพรนะครับอ่ะพอเราเป็นคณะกรรมการสหกรณ์นะฮะอธิบายนิดนึงว่าคณะกรรมการสหกรณ์โรงเรียนเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้าง
ก็คือคณะกรรมการสหกรณ์นะคะ จะกำหนดนโยบายต่างๆ เพื่อหารือปรึกษากับครูที่ปรึกษาอย่างแรก
อืม ครับ
อย่างที่สองนะคะ เราก็จะวางแผนกันและทำหน้าที่ของเราตามแผนที่เราวางไว้
ครับ
ค่ะ แล้วก็อย่างที่สามนะคะ ทุกคนก็จะช่วยกันทำงานของตามที่ตัวเองได้รับมอบหมาย ค่ะ
อืม ซึ่งแน่นอนที่สุดตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหน
มสองค่ะ
โอ้โหเรียนไปด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมตรงนี้ไปด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
คิดว่าให้อะไรกับเราบ้าง
ก็ได้หลายอย่างนะคะ การทำสหกรณ์ก็คือการทำงานเป็นกลุ่ม
อืม
เมื่อเราทำงานเป็นกลุ่มก็จะทำให้เราเกิดความสามัคคี
ครับ
ค่ะ ก็ทำให้รู้จักเกิดเกิดความสามัคคี เกิดความขยัน มีความรับผิดชอบ
อืม
อดทน ซื่อสัตย์ เพราะสหกรณ์ทุกคนต้องซื่อสัตย์อยู่แล้ว
อืม
เราต้องช่วยเหลือตนเองก่อนที่จะไปเรียกร้องความช่วยเหลือจากผู้อื่น
อืม
เมื่อเราช่วยเหลือตนเองแล้ว เราก็ต้องช่วยเหลือผู้อื่นด้วยเช่นกันค่ะ
ที่นี่เนี่ยมีสหกรณ์หลายอย่างมีทั้งสหกรณ์ร้านค้าที่เรายืนอยู่นี้นะครับมีสหกรณ์ออมทรัพย์
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีสหกรณ์การผลิต
การผลิตค่ะ
สหกรณ์ออมทรัพย์ที่นี่เนี่ยทุกวันนี้มีเงินออมในส่วนของสหกรณ์เนี่ยประมาณเท่าไหร่ละ
ตอนนี้โดยประมาณค่ะห้าแสนสามหมื่นโดยประมาณค่ะ
โอ้โหไม่น้อยนะไม่น้อย
<laughs> ไม่น้อยค่ะ
ตรงนี้เราจะไปทำอะไรต่อเอาไปบริหารยังไง
ก็คือเงินฝากที่นักเรียนสมาชิกสหกรณ์ทุกคนมาฝากที่โรงเรียนของเรา เราก็จะเอาเงินฝากไปฝากที่สหกรณ์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสมุทรสาครนะคะแล้วสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสมุทรสาครก็จะคิดดอกเบี้ยให้เรา
ครับ อืม
สามเดือนก็คือ สามจุดศูนย์ศูนย์
ครับ
แล้วเราก็จะคิดดอกเบี้ยให้กับสมาชิก สองจุดห้า
อืม
สามเดือนครั้งหนึ่งนะคะทางโรงเรียนก็จะได้
อืม
ศูนย์จุดห้า กำไรส่วนนั้นเราก็จะเอาไปพัฒนาสหกรณ์ของเรา เช่นการซื้อสมุด
อืม
การซื้อหมึกพัฒนาปรับปรุงสหกรณ์ของเรานั่นเองอะค่ะ
อืม ให้ดียิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
มาถึงตัวผู้จัดการสหกรณ์ร้านค้านะฮะน้องอันวิกา
ค่ะ
ที่นี่สินค้าที่เราเอามาจำหน่ายให้กับสมาชิกจำหน่ายให้กับเพื่อนๆนักเรียนเนี่ยเอามาจากที่ไหนบ้าง
ก็ส่วนหนึ่งมาจากร้านค้าส่งด้านนอกนะคะ และอีกส่วนหนึ่งมาจากนักเรียนเพื่อนที่ผลิตสินค้าส่งให้กับสหกรณ์ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเขาจะได้รายได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันเอาของมาส่งให้ที่นี่เขาจะได้รายได้กลับไปโอ้โหดีมากๆคิดว่าการที่เรามาบริหารสหกรณ์แบบนี้เนี่ยคือเรียนไปด้วยทำกิจกรรมในส่วนของสหกรณ์ไปด้วยให้อะไรกับเราบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ด้านคุณธรรมนะคะ ความซื่อสัตย์แล้วก็ตรงต่อเวลาค่ะ รู้จักหน้าที่ของตนเองค่ะ
อืม รู้จักการบริหารรายรับรายจ่ายด้วยนะสินค้ามันหมุนเวียนตลอดใช่ไหมครับตรงนี้เนี่ยเอาไปใช้ต่อในชีวิตประจำวันของเรายังไง
ค่ะ ค่ะ ก็ใช้กับเรื่องการเรียนด้วยค่ะ แล้วก็กับครอบครัวที่บ้าน ก็คือให้พ่อแม่ทำบัญชีเป็นครัวเรือนแบบที่ของหนูได้ทำนะคะ
ทำแล้วดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นค่ะ ครอบครัวก็ดีขึ้น
มีเงินเหลือเก็บมากขึ้นใช่ไหมเพราะเราทำบัญชีเราจดทุกอย่าง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
มาถึงคิวคนสุดท้ายนะครับในฐานะที่เป็นหนึ่งในสมาชิกสหกรณ์ร้านค้าที่นี่น้องแสงสุรีสมาชิกสหกรณ์มีหน้าที่อะไรบ้าง
ค่ะ สมาชิกสหกรณ์นะคะ มีหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนกิจการสหกรณ์ในโรงเรียนเราค่ะ
อืม
เพราะว่าสหกรณ์ของเรามีสินค้าและอุปกรณ์มาจำหน่ายในราคาที่ถูกกว่าข้างนอก และเรายังได้เงินปันผลจากสหกรณ์ด้วยค่ะ
ครับแสดงว่ามีแต่ได้ก็ได้
ใช่ค่ะ
อ่าทุกวันนี้ตั้งใจออมเงินเพื่ออะไรมีเป้าหมายคืออะไรบ้าง
หนูออมเงินไว้ใช้ในยามจำเป็นค่ะอย่างเช่น
ครับ
ถ้าหนูต้องการซื้ออุปกรณ์อย่างเงี้ย หนูไม่ได้ขอตังค์พ่อแม่มา หนูก็จะไปเบิกเงินในบัญชี แล้วก็มาซื้อโดยที่หนูไม่ต้องไปพึ่ง ไม่ต้องไปอาศัยเงินพ่อแม่ ไปเดือดร้อนเงินพ่อแม่ค่ะ
พ่อแม่ก็ไม่เดือดร้อนกับเรามาก
ใช่ค่ะ
ครับงั้นต้องกลับมาที่ครูสนีครับในมุมมองของครูเนี่ยมองว่าการมีสหกรณ์ร้านค้าแบบนี้ในโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะให้อะไรกับเด็กๆบ้างครับ
มันช่วยเด็กๆได้ทั้งในเรื่องของการที่เด็กๆนำไปใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนแล้วก็ในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันของเขาเลยอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งวิชาสหกรณ์เนี่ยนะครับนอกจากว่าให้เด็กได้เรียนรู้จากประสบการณ์โดยตรงแล้วเนี่ยนะฮะยังสามารถเอาไปปรับใช้กับวิชาอื่นๆได้อีกไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่าที่โรงเรียนเนี้ยจะจัดให้เหมือนบูรณาการเป็นหลักสูตรบูรณาการก็คือครูทุกคน
ครับ
ทุกวิชาก็จะมีการเอาเรื่องของสหกรณ์เนี่ยเข้าไปในเรื่องของการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาไทยวิชาภาษาอังกฤษวิชาคณิตศาสตร์วิชาศิลปะ ทุกกลุ่มวิชาเลยค่ะ
ครับแนวทางที่เราจะต้องมีการปรับปรุงหลักสูตรหรือพัฒนาต่อในระยะยาวหรือในอนาคตเนี่ยนะครับคือที่เราวางไว้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะนำสหกรณ์เนี่ยมาเป็นนวัตกรรมอีกหนึ่งนวัตกรรมของโรงเรียนนะคะเราใช้ชื่อว่าวัดราษฎร์รังสรรค์ Cooperative Leading for ASEAN
โอ้โหเรียกว่าเหมือนองค์กรองค์กรหนึ่งเลยที่พร้อมสำหรับก้าวสู่อาเซียน
ค่ะจะทำ ค่ะใช่
โอ้โห
ก็คือตอนนี้เรามีครูต่างชาติ
ครับ
ที่เขาจะมาสอนภาษาให้เด็กแล้วเราก็จะเอาครูต่างชาติเนี่ยสอนในเรื่องของการสื่อสารในในชั่วโมงเรียน
ครับ
แล้วก็ลงสู่สหกรณ์ก็คือคุณครูต่างชาติจะลงมาเป็นพี่เลี้ยงด้วยว่าจะใช้ภาษายังไงเวลาเด็กจะซื้อของขายของทอนเงินอะไรพวกนี้ค่ะเพราะฉะนั้นปีนี้เราเริ่ม
ครับ ให้ความสำคัญกับเรื่องของภาษามากเพราะว่าอ่นาคตอีกไม่ไกลเนี่ยนะฮะเราจะต้องติดต่อสื่อสารกับสมาชิกในประเทศอาเซียนตรงนี้กันมากขึ้น
ใช ใช่ใช่ ค่ะวันนี้ค่ะใช่ค่ะใช่
นะครับและแน่นอนที่สุดนะครับวันนี้เราได้รับความรู้และก็ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับการส่งเสริมวิชาสหกรณ์ภายในโรงเรียนนะครับจากทางด้านคุณครูอุศนีที่พาเราไปดูในแต่ละที่ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งนะครับจากน้องๆโรงเรียนวัดราชรังสรรค์นะครับขอบคุณคุณครูอุศนีมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณน้องๆทั้งสามคนครับขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นตัวอย่างของการส่งเสริมการเรียนรู้วิชาสหกรณ์ภายในโรงเรียนนะครับของโรงเรียนวัดราชรังสรรค์ในจังหวัดสมุทรสาครนะครับซึ่งไม่ใช่แต่เฉพาะเรื่องของหลักวิชาการเท่านั้นแต่ว่าเรื่องของการให้เด็กๆได้มีโอกาสเรียนรู้จากประสบการณ์โดยตรงจากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเองสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับที่จะทำให้เขาสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันและถ่ายทอดให้กับครอบครัวได้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับช่วงนี้ยังไม่จบนะครับรายการของเราจะให้ท่านผู้ชมไปชมสาระดีๆกันต่อในเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรื่องเล่าชาวสหกรณ์จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับพื้นที่ปลูกข้าวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างพื้นที่ทุ่งสำริดค่ะซึ่งพื้นที่ทุ่งสำริดนี้นะคะนับว่าเป็นแหล่งผลิตข้าวที่มีคุณภาพสามารถสร้างรายได้และชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีให้กับเกษตรกรในพื้นที่ค่ะดังนั้นสหกรณ์จังหวัดนครราชสีมาจึงได้จัดเวทีสัมมนาเชื่อมโยงเครือข่ายข้าวหอมมะลิทุ่งสำริดขึ้นและดึงเอาสหกรณ์ภาคการเกษตรทั่วประเทศมาร่วมการสัมมนาในครั้งนี้ด้วยค่ะ เมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมานายสมชายชาญณรงค์กุลอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาเชื่อมโยงเครือข่ายข้าวทุ่งสำริดซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงแรม The Greenery Resort เขาใหญ่ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะโดยการจัดกิจกรรมสัมมนาในครั้งนี้นะคะสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครราชสีมาได้จัดขึ้นตามที่กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้กำหนดแผนปฏิบัติงานเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพข้าวหอมมะลิในทุ่งสำริดโดยกำหนดให้มีกิจกรรมการสร้างเครือข่ายข้าวทุ่งสำริดขึ้นเพื่อเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายและขยายไปสู่ความร่วมมือในการเชื่อมโยงธุรกิจระหว่างกันในภาคสหกรณ์ระดับภูมิภาคเกิดการรวมตัวกันในการสั่งซื้อข้าวสารผ่านสหกรณ์ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายและที่สำคัญก็คือเกิดความร่วมมือช่วยเหลือกันในด้านการทำธุรกิจระหว่างสหกรณ์ด้วยกันค่ะ
การจัดงานเรื่องเครือข่ายข้าวทุ่งสำริดเนี่ยต้องการที่จะเร่งให้มีการดำเนินการความร่วมมือระหว่างกันเพราะเราต้องการให้สหกรณ์ที่ทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยมีเครือข่ายในการทำธุรกิจไม่ว่าธุรกิจข้าวหรือธุรกิจสินค้าอื่นก็ตามข้าวของทุ่งสำริดกับสมาชิกสหกรณ์อื่นๆที่ซื้อข้าวจากสหกรณ์ในทุ่งสำริดทั้งสามสหกรณ์เนี่ยต้องการให้เกิดการเครือข่ายที่มีความเข้มแข็งมากขึ้นพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับการสัมมนาครั้งนี้นอกจากเครือข่ายของทุ่งสำริดแล้วนี่เรายังเชิญผู้จัดการจากทั่วประเทศและสหกรณ์อื่นๆเข้ามาร่วมด้วยหวังที่จะขยายเครือข่ายมากขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วความเข้มแข็งของสหกรณ์นั้นต้องเกิดจากการที่มีเครือข่ายร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้ระบบสหกรณ์ได้มากขึ้น
มาต่อกันที่งานกระจายผลไม้คุณภาพจังหวัดจันทบุรีสู่อาเซียนซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาภายใต้กิจกรรมการจัดงานมหกรรมสินค้าเกษตรแปรรูปและศูนย์กลางการค้าผลไม้จังหวัดจันทบุรีประเทศไทยสู่อาเซียนโดยมีนายสมชายชาญณรงค์กุลอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานครั้งนี้ค่ะงานนี้นะคะเป็นการจับมือกันระหว่างเก้าสหกรณ์การเกษตรและผู้ส่งออกเอกชนได้แก่บริษัทส่งออกและห้างค้าปลีกที่ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงซื้อขายผลไม้เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการกระจายผลไม้คุณภาพของจังหวัดจันทบุรีออกสู่ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะแล้วก็ได้ทำการปล่อยคาราวานผลไม้คุณภาพไปยังประเทศจีนเวียดนามและภาคใต้ของไทยอีกด้วยค่ะ
การจัดงานวันนี้เนี่ยเป็นการร่วมมือกันในหลาย ๆ ฝ่ายทั้งจังหวัดทั้งส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในกระทรวงเกษตรและธกสที่จะร่วมมือกันในการขับเคลื่อนในการกระจายผลไม้จากแหล่งผลิตไปยังผู้บริโภคในว่ายิ่งเครือข่ายสหกรณ์ทั่วประเทศวันนี้เนี่ยที่ผลไม้จันทบุรีออกค่อนข้างจะมากและวันนี้ปีนี้ผลไม้คุณภาพค่อนข้างสูงการจะกระจายผลไม้จากแหล่งผลิตต้องใช้เครือข่ายตรงนี้การสร้างมูลค่าเพิ่ม เราอาจจะซื้อสินค้าจากพี่น้องเครือข่ายสหกรณ์ต่างประเภทกันนะครับเอาส่งผลไม้ไปซื้อข้าวมาซื้อผลผลิตอื่นจากสหกรณ์มาแล้วกระจายในหมู่มวลสมาชิกเป็นการสร้างความเข้มแข็งเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์สำคัญของการจัดงานวันนี้เนี่ยต้องการที่จะกระจายแหล่งผลผลิตจากแหล่งผลิตออกไปสู่ผู้บริโภคนะครับไม่ใช่การกระจายทั่วไปยังสู่ตลาดทั่วไปแต่เป็นการกระจายตรงไปยังสหกรณ์ที่เป็นลูกค้าของพวกเราเป็นผู้ค้าของเราในการที่เขาจะกระจายต่อสู่สมาชิกราคาจะได้ไม่แตกต่างกันมากค่าขนส่งลดลงไปโดยการที่แลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างกันประการถัดมาเนี่ยเป็นการกระจายรายได้ของจังหวัดจันทบุรีเองว่าวันนี้เนี่ยถึงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการที่ผู้บริโภคควรจะซื้อหาสินค้าผลไม้เพราะเป็นช่วงเวลาที่ผลไม้ออกสุกแก่เต็มที่และออกสู่ตลาดอย่างเต็มที่อันนี้เป็นวัตถุประสงค์สำคัญของการจัดงานในวันนี้ร่วมกันครับ
คุณผู้ชมคะเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ในสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะคะส่วนสัปดาห์หน้าเรื่องเล่าชาวสหกรณ์จะมีกิจกรรมอะไรมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีกนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ
กลับมาในช่วงท้ายรายการแบบนี้นะครับแน่นอนที่สุดครับคงจะต้องมาอ่านจดหมายและไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งเข้ามาแนะนำติชมเสนอมุมมองความคิดความเห็นและให้กำลังใจทีมงานนะครับอย่างวันนี้สองฉบับที่เราคัดเลือกมานะครับฉบับแรกมาจากคุณวีรวรรณแซ่โง่เขียนมาจากตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองนนทบุรีนะครับเขียนมาบอกว่ารายการของเรามีสาระและมีประโยชน์เป็นความรู้ที่เหมาะกับทุกคนไม่ใช่แต่เฉพาะชาวสหกรณ์เท่านั้นซึ่งการพัฒนาสหกรณ์ให้ก้าวหน้าเท่ากับเป็นการเพิ่มพูนความรู้และพัฒนาคนให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้เป็นการเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแต่ต้องไม่ลืมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วย ส่วนอีกฉบับหนึ่งนะครับมาจากบางระมาดเขตตลิ่งชันกรุงเทพนี่เองคุณสุภาพรเกตเอมนะครับเขียนมาบอกว่าชอบรายการของเราเพราะว่าเป็นสมาชิกสหกรณ์ที่เฝ้าดูรายการของเราอยู่เหมือนกันนะครับมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจดีแต่น่าจะเปลี่ยนเวลาออกอากาศเป็นช่วงตอนเย็นก็จะรับไว้พิจารณานะครับส่วนท่านผู้ชมอื่นๆนะครับที่อยากจะมีส่วนร่วมกับทางรายการและอยากจะได้เสื้อสวยๆเป็นที่ระลึกจากทางรายการส่งไปให้ถึงที่บ้านเหมือนกับสองท่านนี้นะครับก็สามารถส่งกันเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอครับ ท่านผู้ชมครับการส่งเสริมวิธีการสหกรณ์ภายในโรงเรียนถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับในการส่งเสริมความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจการเสริมสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่เยาวชนนะครับขณะเดียวกันยังส่งเสริมนิสัยเรื่องของการรักการออมซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานในการเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและมีคุณภาพในอนาคตรวมไปถึงสามารถที่จะถ่ายทอดไปยังคนที่อยู่ในชุมชนในท้องถิ่นของตัวเองให้เกิดความเข้มแข็งและมั่นคงอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียมยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียนสังคมไม่เสี่ยงท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ คิดเราคิดสร้างสรรค์